สวัสดีครับท่านผู้ชม สงครามในยูเครน ถือว่าเป็นสงครามที่แสดงให้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีในการรบ ซึ่งยูเครนหากเทียบกับรัสเซียก่อนสงคราม ก็ต้องเป็นฝ่ายรัสเซียล่ะครับ ที่จะบดขยี้ยูเครนได้ในพริบตา โดยปูตินสั่งรุกรานยูเครนกะจะถล่มเคียฟให้ราบภายใน สาม วัน เจ็ด วัน แล้วสุดท้ายเป็นไงล่ะครับ ต้องล่าถอยติดหล่มสงคราม ผ่านให้ริ้วล้ออย่างซีเรีย อิหร่าน ลงหลุมไปด้วย เพื่อนฝูงเพื่อนบ้านที่เคยเกรงใจ พากันตีตัวออกห่าง บางชาติเลือกฝ่ายเข้ากับชาตินาโต้ บางชาติทำตัวพูดว่าตนเป็นกลาง แต่ก็แอบส่งอาวุธให้กับยูเครน และยังส่งเทคโนโลยีให้กับยูเครนอีกด้วย ซึ่งก็มีหลายชาติครับ เข้าไปลงทุนในอุตสาหกรรมการป้องกันประเทศในยูเครน ทั้งเยอรมัน ตุรกี ฝรั่งเศส และอีกรายน่าจะเป็นอิสราเอล ได้ให้ความช่วยเหลือแก่ยูเครน โดยอิสราเอลคือมีรายงานครับว่าในช่วงแรก พวกเขาให้ความช่วยเหลือเพียง หมวกกันน็อก เสื้อเกราะ และอุปกรณ์การแพทย์ ต่อมามีรายงานครับว่า อิสราเอลให้ความช่วยเหลือยูเครน เป็นระบบแจ้งเตือนภัยโดรน และขีปนาวุธ ล่าสุดมีรายงานครับว่า อิสราเอลส่งระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบ Patriot PAC สอง ที่ได้รับการดัดแปลงจากอิสราเอลส่งไปให้ แปด ระบบ และยังมีรายงานที่ยังไม่ได้รับการยืนยันครับว่า อิสราเอลอาจให้ความช่วยเหลือในการโจมตีภายใต้ปฏิบัติการ Spider Web ของยูเครน ที่ถล่มรัสเซียจนเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์จำนวนมาก ถูกทำลายเสียหายโดยสิ้นเชิง นอกจากนี้ครับยังมีรายงานรับครับว่า ยูเครนได้แอบส่งขีปนาวุธของรัสเซียที่ตกลงสู่พื้นแล้วยังไม่ระเบิด ส่งไปให้กับอิสราเอลเพื่อพัฒนาระบบป้องกันภัยทางอากาศจากขีปนาวุธของอิหร่านที่ใช้เทคโนโลยีของรัสเซียในการผลิต ขณะเดียวกันอิสราเอลก็ตกลงที่จะช่วยยูเครนพัฒนาเทคโนโลยีโดรนให้ ซึ่งแน่นอนครับว่าวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้มีเชื้อสายยิว เบนจามิน เนทันยาฮูก็ต้องช่วยเหลือยิวด้วยกันด้วยหรือไม่ ซึ่งการพัฒนาเทคโนโลยีในสนามรบของยูเครน ทั้งเทคโนโลยีขีปนาวุธและโดรนของยูเครน พวกเขาพัฒนาแบบก้าวกระโดดครับ ทำให้ถูกขนานนามว่าเป็นยิวการช่างสาขาสอง ยูเครนได้ทำการใช้โดรนโจมตีสนามบินสองแห่ง เมื่อเร็วๆนี้ จนสูญเสียเครื่องบินรบแบบซูสามสิบสี่จำนวนสี่ลำ เฮลิคอปเตอร์ เอ็ม ไอ แปด เอ็ม ไอ ยี่สิบหก และ เอ็ม ไอ ยี่สิบแปด อย่างละหนึ่งลำ ระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบ เอส สี่ร้อย สอง ระบบ ระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบ Panzer เอส วัน หนึ่ง ระบบ สถานีเรดาร์บนแท่นเจาะน้ำมันโกลิไซในทะเลดำ นั่นทำให้มีความกังวลครับว่ายูเครนจะพยายามตัดขาดดินแดนไครเมียจากแลนด์บริดจ์และสะพานไครเมีย ซึ่งดูเหมือนว่าจะเป็นเช่นนั้นครับ โดยเมื่อคืนของวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน มีรายงานครับว่า ระบบป้องกันภัยทางอากาศในเมืองเคิร์ชในไครเมีย ใกล้สะพานเคิร์ชหรืออีกชื่อหนึ่งว่าสะพานไครเมีย มันถูกเปิดใช้งาน รายงานระบุครับว่าเกิดไฟไหม้ที่เมืองเคิร์ชสะพานไครเมียถูกปิดชั่วคราวเมื่อช่วงดึกของวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน ภายหลังมีรายงานเหตุระเบิดและการยิงป้องกันทางอากาศในเมืองเคิร์ช ชาวบ้านแถวนั้นกล่าวครับว่าพวกเขาได้ยินเสียงระเบิดหลายครั้งและเห็นระบบป้องกันทางอากาศของรัสเซียทำงานด้านช่องไครเมียวินเทเลแกรมรายงานครับว่า ได้ยินเสียงระเบิดที่เมืองเคิร์ชระบบป้องกันทางอากาศของรัสเซียกำลังยิงและไฟบนสะพานไครเมียก็ถูกปิด การโจมตีดังกล่าวบ่งบอกครับว่าความเคลื่อนไหวที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นการลาดตระเวนจากเครื่องบินค้นหาชี้เป้าแบบ อาร์ ซี หนึ่งสามห้า ดับเบิลยู Rivet Joint และเครื่องบินแจ้งเตือนภัยทางอากาศแบบ อี สาม เอฟ เอ แวค ของฝรั่งเศสบินวนไปมารอบๆไครเมียในทะเลดำมันคือสัญญาณการโจมตีครั้งใหญ่ในไครเมียจริง การสูญเสียและขาดแคลนระบบป้องกันทางอากาศทำให้รัสเซียต้องย้ายระบบ เอส สี่ร้อย จากแนวรบอื่นมาป้องกันไครเมียซึ่งนอกจากจะมีขีปนาวุธแบบยิงสู่พื้นไปบนอากาศแล้ว รัสเซียยังอาศัยการรบกวนจากคลื่น จี พี เอส ครับ ที่คอยส่งสัญญาณรบกวน jamming บริเวณสะพานไครเมียนั่นทำให้ยูเครนหาวิธีการอื่นที่จะชี้เป้าหมายให้กับระบบ HIMARS ที่ได้รับมาจากสหรัฐอเมริกาซึ่งท่ามกลางการโจมตีสะพานดังกล่าวก็มีรายงานครับว่า ยูเครนทำการซ้อมรบทดสอบระบบโดรนชี้เป้าด้วยเลเซอร์ให้กับระบบ HIMARS ของสหรัฐอเมริกาสำเร็จแล้วครับและอาจเป็นคำถามว่า ยูเครนใช้โดรนดังกล่าวร่วมปฏิบัติการในครั้งนี้หรือไม่ รายงานระบุครับว่าการซ้อมรบ ซี บี ส สองพันยี่สิบห้า ระหว่างกองกำลังจากสหรัฐอเมริกาโรมาเนียบัลแกเรียมอลโดวาตุรกีและยูเครนเพื่อทดสอบยุทธวิธีร่วมและการทำงานร่วมกันในสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อนและหลากหลายด้านที่สนามใช้อาวุธสมาดานในโรมาเนียเมื่อวันที่ เก้า ถึง ยี่สิบ มิถุนายน ยูเครนได้ทดสอบโดรนแบบลิลิก้า หนึ่งร้อย ที่ผลิตในประเทศดัดแปลงชี้เป้าให้กับระบบ HIMARS ของสหรัฐอเมริกา โดยโดรนแบบลิลิก้า หนึ่งร้อย ถูกพัฒนาโดยบริษัทดีวิโลของยูเครน มันเป็นโดรนตรวจการน้ำหนักเบาอเนกประสงค์ที่ออกแบบมาเพื่อการข่าวกรองการเฝ้าระวังและการจับเป้าหมายแบบเรียลไทม์ซึ่งแม้ว่ามันจะมีพิสัยระยะในการปฏิบัติการเพียง สี่สิบ กิโลเมตรแต่นั่นมันเป็นการเริ่มต้นของการใช้โดรนใต้น้ำโดรนผิวน้ำและโดรนพิสัยไกลชนิดอื่นที่จะพกพาเลเซอร์ชี้เป้าไปเล็งเป้าหมายเพื่อนำทางขีปนาวุธเข้าสู่เป้าหมายที่มีระยะไกลขึ้น นอกจากนี้ครับ ในการพกพาโดรนแบบลิลิก้าหนึ่งร้อย ที่สามารถพาไปได้อย่างสะดวก นาวิกโยธินยูเครนอาจแทรกซึมเข้าไปใกล้สะพานในระยะพิสัย สี่สิบ กิโลเมตร เพื่อใช้โดรนชี้เป้าก็อาจเป็นไปได้ รายงานระบุครับว่า โดรนลิลิก้าหนึ่งร้อย ซึ่งติดตั้งกล้องอิเล็กโทรออปติกและอินฟราเรดความละเอียดสูง สามารถส่งสัญญาณวิดีโอที่เข้ารหัสไปยังสถานีภาคพื้นดิน ทำให้ผู้ปฏิบัติการสามารถระบุเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ แม้ในสภาพแวดล้อมที่มีการสู้รบ การออกแบบที่กระทัดรัดและระบบขับเคลื่อนโดยไฟฟ้า ทำให้สามารถพกพาได้สะดวกและตรวจจับได้ยาก ซึ่งถือเป็นข้อได้เปรียบที่สำคัญในสนามรบยุคใหม่ที่มีการทำสงครามอิเล็กทรอนิกส์และมาตรการต่อต้านโดรนอยู่บ่อยครั้ง ความสามารถของโดรนในการปฏิบัติการในสภาพอากาศที่เลวร้าย และตัวเลือกในการพกพาแบบแยกส่วนก่อนประกอบใหม่ในแนวหน้า ทำให้โดรนกลายเป็นส่วนสำคัญในปฏิบัติการทางทหารของยูเครน ในทางตรงกันข้าม ระบบ HIMARS ซึ่งผลิตโดยบริษัทล็อกฮีดมาติน เป็นระบบจรวดที่ติดตั้งบนรถบรรทุกที่ได้รับการพิสูจน์ในสนามรบมาแล้ว ซึ่งให้พลังทำลายล้างสูงด้วยความแม่นยำ ระบบ HIMARS สามารถยิงจรวดแบบ จี เอ็ม แอล อาร์ เอส ที่มีพิสัยการยิงสูงสุด แปดสิบ กิโลเมตร และสามารถยิงขีปนาวุธแบบ เอ ที เอ ซี เอ็ม เอส ที่มีพิสัยการยิงไกลกว่า สามร้อย กิโลเมตร ในรุ่นส่งออก โดยประสานความคล่องตัวเข้ากับความแม่นยำ ความสามารถของระบบในการยิงและย้ายตำแหน่งอย่างรวดเร็ว เรียกว่ายิงแล้วชิ่งออกมาได้เลย ซึ่งมักจะทำได้ภายในไม่กี่นาที ทำให้เป็นอาวุธสำคัญในสถานการณ์การรบที่มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา นอกจากนี้ครับ โดรนแบบดังกล่าวยังเชื่อมโยงข้อมูลเข้ากับลิงก์สิบหกของนาโต้ โดยนอกจากจะใช้ความถี่แบบเข้ารหัสแล้ว พวกเขายัง sampling หรือซอยสัญญาณและกระโดดเปลี่ยนความถี่ไปมา เพื่อให้ยากต่อการถูกแฮ็กระบบได้ รายงานระบุครับว่า การทดสอบที่สนามใช้อาวุธ สมาดานของโรมาเนีย นาวิกโยธินของยูเครนจากกองนาวิกโยธินที่ สามสิบ แสดงให้เห็นถึงการประสานงานที่ราบรื่นระหว่างระบบทั้งสอง โดยฟีดสดของโดรนช่วยให้เจ้าหน้าที่ของระบบ HIMARS สามารถปรับการยิงได้แบบเรียลไทม์ ปฏิบัติการนี้เป็นส่วนหนึ่งของสถานการณ์การฝึกที่กว้างขึ้น ซึ่งรวมถึงสนามยิงจริง และสิ้นสุดลงด้วยการจำลองการโจมตียกพลขึ้นบกในภูมิภาคทะเลดำ ซึ่งจากรายงานการซ้อมรบดังกล่าว ยิ่งเป็นไปได้สูงครับว่า อาจมีหน่วยนาวิกโยธินแทรกซึมเข้าไปชี้เป้าหมายให้กับระบบ HIMARS โจมตีสะพานไครเมีย การโจมตีเกิดขึ้นท่ามกลางการขู่ใช้ขีปนาวุธที่สามารถติดหัวรบนิวเคลียร์รุ่นใหม่ของรัสเซียได้ ซึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน อเล็กซี สุลาฟเลฟ รองประธานคนแรกของคณะกรรมการป้องกันรัฐรัสเซียให้สัมภาษณ์ว่ารัสเซียพร้อมที่จะใช้ระบบขีปนาวุธโอเลสนิกรุ่นล่าสุดเพื่อโจมตียูเครน เพื่อตอบโต้การโจมตีของโดรนยูเครนที่บ่อยครั้งขึ้นในดินแดนของรัสเซีย สุลาฟเลฟแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับแผนการของเคียฟที่จะเพิ่มความรุนแรงของการโจมตีด้วยโดรน โดยแนะนำให้ทางการยูเครนมองท้องฟ้าบ่อยขึ้น โดยเน้นย้ำว่าโอเลสนิกถูกผลิตขึ้นเป็นจำนวนมาก และสามารถใช้ได้บ่อยครั้ง เท่าที่ผู้บัญชาการทหารสูงสุด และเสนาธิการทหารบกต้องการ และนั่นก็คือข่าวสารและสาระที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ